สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่สวนลุงซันกันค่ะนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่สวนลุงซันนะคะ ซึ่งลุงซันนะคะได้แบ่งที่ดินปลูกผลไม้แล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสวนลุงซันเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างค่ะเด็กๆ ลุงซันนะคะได้ปลูกแอปเปิลนะคะเศษ2ส่วน10ของพื้นที่ ต่อมานะคะได้ปลูกมะม่วงอีกเศษ20ส่วน100ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ลุงซันนะคะก็ได้ขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะเด็กๆ ซึ่งขุดบ่อเลี้ยงปลาไปเศษ15ส่วน50ของพื้นที่ค่ะ และสุดท้ายนะคะสวนของลุงซันยังปลูกส้มค่ะเด็กๆ อีกเศษ10ส่วน100ของพื้นที่ค่ะ คราวนี้นะคะคุณครูอยากทราบว่าลุงซันเนี่ยแบ่งพื้นที่ในการปลูกมะม่วงมากกว่าหรือน้อยกว่าปลูกส้มค่ะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูกันว่าปลูกมะม่วงเท่าไหร่ของพื้นที่ แล้วก็ปลูกส้มเท่าไหร่ของพื้นที่ค่ะ ซึ่งลุงซันเนี่ยปลูกมะม่วงเศษ20ส่วน100ของพื้นที่ แล้วก็ปลูกส้มนะคะเศษ10ส่วน100ของพื้นที่ เด็กๆจะเห็นว่า ทั้งสองนะคะทั้งสองชนิดเนี่ยแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกัน ปลูกมะม่วงก็คือเศษ20ส่วน100ของพื้นที่ ปลูกส้มอีกเศษ10ส่วน100ของพื้นที่ จะเห็นได้ว่าเราแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกันแล้ว ถ้าส่วนแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันแล้วเนี่ย เด็กๆสามารถนะคะสามารถดูพื้นที่ในการที่ปลูกมะม่วงกับปลูกส้มได้เลยค่ะว่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากัน ซึ่งมะม่วงเนี่ยปลูกไป20ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็ส้มอีก10นะคะ เราก็สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยว่ามะม่วงมากกว่าหรือน้อยกว่าส้มคราวนี้นะคะ เราก็รู้แล้วว่า20เป็นยังไงกับ10คะเด็กๆ มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย เก่งมาก 20 มากกว่า 10 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลุงซันเนี่ยปลูกมะม่วงมากกว่าปลูกส้มนั่นเองค่ะ เราก็ตอบได้เลยค่ะว่ามากกว่า ต่อมาค่ะคุณครูอยากทราบอีกว่าลุงซันแบ่งพื้นที่ในการปลูกแอปเปิลมากกว่าหรือน้อยกว่าขุดบ่อเลี้ยงปลาคราวนี้เราก็ต้องมาดูที่แอปเปิลกับบ่อเลี้ยงปลาใช่ไหมคะเด็กๆแอปเปิลนะคะลุงซันปลูกไปเศษ2ส่วน10ของพื้นที่ แต่ขุดบ่อเลี้ยงปลาคือเศษ15ส่วน50ของพื้นที่นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย ส่วนของเราการแบ่งส่วนของเราเนี่ยยังแบ่งส่วนไม่เท่ากัน ถ้า การแบ่งส่วนของพื้นที่ไม่เท่ากันแบบนี้นะคะ เราจะยังไม่สามารถนะคะมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ วิธีการนะคะเราจะต้อง ทำส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะเด็กๆ เราถึงจะนำพื้นที่นะคะในการปลูกส้มกับขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ โดยวิธีการเปรียบเทียบนะคะ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะเด็กๆ จะเห็นได้ว่าแอปเปิลเนี่ยแบ่งเป็นส่วน 10 นะคะ แล้วก็บ่อเลี้ยงปลาแบ่งเป็นส่วน 50 คราวนี้นะคะ วิธีการทำส่วนให้เท่ากันก็คือ เราสามารถทำได้ 2 วิธีค่ะเด็กๆ ก็คือสามารถ ใช้วิธีการหาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ โดยวิธีการคูณหรือการหารก็ได้ คราวนี้นะคะจะเห็นได้ว่า ขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยคือเป็นส่วน 50 ปลูกแอปเปิลคือส่วน 10 เพราะฉะนั้นครูจะทำส่วน 10 นะคะให้เป็น 50 โดยเราจะใช้นะคะการหาเศษส่วนที่เท่ากันมาช่วยนะคะ จากเศษ 2 ส่วน 10 ตอนนี้คุณครูต้องการให้ส่วนเป็น 50 เพื่อที่จะได้มีส่วนเท่ากับขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ ถ้าคุณครูอยากได้ส่วนเป็น 50 เดิมเรามีอยู่แล้วอยู่ 10 เราต้องคูณอะไรคะเด็กๆถึงจะมีส่วนเป็น 50 เยี่ยมมากค่ะ เราต้องคูณด้วย 5 ใช่ไหมคะ เราต้องคูณด้วย 5 เพื่อที่จะทำให้ส่วนของเรามีค่าเท่ากับ 50 คราวนี้หลักการหาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ ถ้าตัวส่วนคูณจำนวนใด ตัวเศษก็จะต้องคูณด้วยจำนวนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษของเราเราก็จะต้องคูณ 5 ไปด้วยค่ะเด็กๆ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ตัวส่วนเรารู้อยู่แล้วว่าได้ 50 เพราะว่าเราต้องการให้ตัวส่วนเราเป็น 50 ตัวเศษบ้างค่ะ ตัวเศษเราก็นำ2คูณ5ค่ะ ซึ่ง2คูณ5มีค่าเท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เราก็รู้แล้วว่าปลูกแอปเปิลนะคะ เศษ2ส่วน10 ที่จริงแล้วก็คือเศษ10ส่วน50 นั่นเองค่ะ คราวนี้พอเป็นส่วน 50 เท่ากันแล้วนะคะ เราสามารถนำตัวเศษหรือพื้นที่ที่เราต้องการทราบเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้เลย ก็จะได้ว่าปลูกแอปเปิลเนี่ยคือ 10 ใช่ไหมคะ แล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา 15 เนื่องจาก 10 มีค่าน้อยกว่า 15 นะคะ ดังนั้นปลูกแอปเปิล น้อยกว่าขุดบ่อเลี้ยงปลานั่นเองค่ะ เนื่องจาก 10 น้อยกว่า 15 ดังนั้นนะคะ ปลูกแอปเปิล ปลูกแอปเปิลน้อยกว่า ขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ ว่าที่จริงแล้วการเปรียบเทียบเศษส่วนนั้นทำได้อย่างไรนะคะ เราก็จะได้ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราสามารถนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลย ส่วนการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน อาจทำได้โดยทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อน จากนั้นจึงนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะ คราวนี้เราลองมาดูโจทย์กันบ้างนะคะเด็กๆ จงเปรียบเทียบเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ ระหว่างในข้อแรกนะคะ เศษ7ส่วน20 กับเศษ4ส่วน5 จะเห็นได้ว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้ยังมีตัวส่วนที่ไม่เท่ากันค่ะ ตัวส่วนตัวแรกคือเป็น 20 ตัวส่วนตัวที่2คือ 5 เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ เราสามารถทำได้2อย่างค่ะ ก็คือทำ 20 ให้เหลือตัวส่วนเป็น 5 หรือว่าทำ 5 ให้มีตัวส่วนเท่ากับ 20 ซึ่งถ้าเราทำ 5 ให้มีค่าเท่ากับ 20 จะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการคูณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะทำเศษ4ส่วน5ให้มีส่วนเป็น 20 ค่ะเด็กๆ เราก็จะใช้นะคะวิธีการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยวิธีการคูณเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนเราต้องการให้ตัวส่วนเป็น 20 5 คูณกับอะไรได้ 20 คะเด็กๆ 5 คูณ 4 เก่งมากเลย ถ้าตัวส่วนเราคูณจำนวนใดตัวเศษเราก็จะต้องคูณจำนวนนั้นด้วยค่ะ เราก็จะได้แล้ว ตัวส่วนของเรานะคะเป็น 20 แน่นอน เพราะว่าเราต้องการให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากับ 20 คราวนี้ตัวเศษค่ะเด็กๆ 4 คูณ 4 มีค่าเท่ากับ 16 เก่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเศษ4ส่วน5มีค่าเท่ากับเศษ16ส่วน20 นั่นเอง คราวนี้เรารู้พอเราได้แล้วว่าตัวส่วนมีเป็น 20 เท่ากัน เราจึงนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ เนื่องจาก 7 มากกว่าหรือน้อยกว่า 16 คะลูก 7 น้อยกว่า 16 คุณครูจะขออนุญาตใช้สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ เนื่องจาก 7 น้อยกว่า 16 ดังนั้นเราจะบอกได้ทันทีเลยว่าเศษ7ส่วน20 มีค่าน้อยกว่าเศษ16ส่วน20 ค่ะ เราก็จะได้ว่าเศษ7ส่วน20น้อยกว่าเศษ16ส่วน20นะคะ แต่สิ่งที่โจทย์ถามว่าเศษ7ส่วน20กับเศษ4ส่วน5มากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะ เวลาเราตอบเราจะต้องนำโจทย์มาตอบนะคะ ซึ่งที่เราหามาเศษ4ส่วน5คือเศษ16ส่วน20เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าเศษ7ส่วน20น้อยกว่าเศษ4ส่วน5ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะสรุปได้ว่าเศษ7ส่วน20มีค่าน้อยกว่าเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในข้อแรกของเรานะคะ ต่อมาเรามาดูในข้อที่2กันบ้างค่ะเด็กๆ ให้เปรียบเทียบเศษส่วนระหว่างเศษ12ส่วน18กับเศษ2ส่วน3นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวส่วนเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยเป็น18กับ3เพราะฉะนั้นนะคะในข้อนี้คุณครูจะทำส่วน3ให้มีค่าเป็นส่วน18ค่ะเด็กๆจากเศษ2ส่วน3นะคะ เราจะทำให้มีค่าเท่ากับให้มีส่วนเป็น18ค่ะ3คูณกับอะไรมีค่าเท่ากับ18คะเด็กๆ3คูณ6นั่นเอง ซึ่งถ้าตัวส่วนเราคูณ6อย่าลืมตัวเศษเราก็ต้องคูณ6ด้วยค่ะ ตัวส่วนของเราเป็นขอโทษค่ะ ตัวส่วนของเราเป็น18แน่นอน คราวนี้ตัวเศษของเรานะคะ2คูณกับ6มีค่าเท่ากับ12แสดงว่าเศษ2ส่วน3ของเราก็มีค่าเท่ากับเศษ12ส่วน18นั่นเอง เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็รู้แล้วว่าเศษ2ส่วน3มีค่าเท่ากับเศษ12ส่วน18คราวนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเรียบร้อยเป็นส่วน18เท่ากัน เราก็นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะเด็กๆเราก็จะเห็นได้ว่าเนื่องจาก12เป็นยังไงกับ12ลูก เนื่องจาก12มีค่าเท่ากับ12ใช่ไหมเอ่ย เราก็จะได้ว่าเศษ12ส่วน18มีค่าเท่ากับเศษ12ส่วน18นั่นเองนะคะ แต่เวลาเราสรุปนะคะ เราต้องนำโจทย์มาสรุปค่ะลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าดังนั้นเศษ12ส่วน18ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะ ก็ได้แล้วในข้อนี้นะคะ เด็กๆน่าจะพอเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะ ลองมาดูตัวอย่างต่อมากันค่ะ จงเปรียบเทียบเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ เศษ6ส่วน40กับเศษ2ส่วน5ค่ะ เนื่องจากในข้อนี้นะคะ ตัวส่วนก็ยังไม่เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ เป็น 40 กับ 5 นั่นเอง คราวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำ 5 ตัวส่วนเป็น 5 ให้มีค่าเท่ากับ 40 นะคะ จากเศษ2ส่วน5ของเรา เราจะทำตัวส่วนให้กลายเป็น 40 ค่ะ คราวนี้นะคะ 5 คูณอะไรได้ 40 นะ ก็คือ 5 คูณ 8 ใช่ไหมคะ ตัวส่วนคูณด้วย 8 อย่าลืมตัวเศษเราก็ต้องคูณด้วย 8 ค่ะเด็กๆ ตัวส่วนของเราเป็น 40 แน่นอน เพราะเราต้องการให้ตัวส่วนคือ 40 ตัวเศษนะคะ นำ2คูณ8 2คูณ8 มีค่าเท่ากับ 16 แสดงว่าเศษ2ส่วน5ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเศษ 16 ส่วน 40 จะเห็นได้ว่าเป็นส่วน 40 เท่ากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรานำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ เนื่องจาก 6 เป็นไงกับ 16 คะลูก มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย เนื่องจาก 6 น้อยกว่า 16 นะคะ ก็จะได้ว่า เศษ 6 ส่วน 40 มีค่าน้อยกว่าเศษ 16 ส่วน 40 นั่นเองค่ะ แต่นะคะอย่าลืมว่าเศษ 16 ส่วน 40 เราคืออะไร เราคือเศษ 2 ส่วน 5 นะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าเศษ 6 ส่วน 40 มีค่าน้อยกว่าเศษ 2 ส่วน 5 นะคะ ในข้อนี้ เรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆ ตัวอย่างต่อมานะคะ เศษ 4 ส่วน 8 กับเศษ 21 ส่วน 48 นะคะ จะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยยังไม่เท่ากันนะคะ เป็น 8 กับ 48 เพราะฉะนั้นคุณครูจะทำส่วน 8 ให้มีค่าเท่ากับ 48 นะคะ จากเศษ 4 ส่วน 8 ของเรานะคะ เราจะทำส่วน 8 ให้เป็นส่วน 48 นั่นเอง 8 คูณกับอะไรได้ 48 คะลูก 8 คูณ 6 ใช่ไหมคะ 8 คูณ 6 อย่าลืม คูณตัวส่วนแล้วอย่าลืมคูณตัวเศษด้วยนะคะ ต้องคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนค่ะ ตัวส่วนของเราได้เป็น 48 แน่นอน ตัวเศษนะคะก็จะเกิดจาก 4 คูณ 6 4 คูณ 6 มีค่าเท่ากับ 24 นะคะ แสดงว่าเศษ 4 ส่วน 8 ของเรามีค่าเท่ากับเศษ 24 ส่วน 48 นั่นเอง ก็จะได้แล้วนะคะ ตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้ว เท่า 48 เท่ากันแล้ว คราวนี้เราก็จะนำตัว คราวนี้นะคะเราก็จะนำ 24 มาเปรียบเทียบกับ 21 ค่ะเด็กๆ เนื่องจาก 24 เป็นไงกับ 21 คะลูกมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ มากกว่านะคะ เนื่องจาก 24 มากกว่า 21 เราก็จะได้ว่า เศษ 24 ส่วน 48 มีค่ามากกว่าเศษ 21 ส่วน 48 นั่นเองนะคะ แต่เวลาสรุปนะคะ อย่าลืมว่าเศษ 24 ส่วน 48 มีค่าเท่ากับเศษ 4 ส่วน 8 นะคะ ดังนั้น เศษ 4 ส่วน 8 ก็จะมีค่ามากกว่าเศษ 21 ส่วน 48 ค่ะ เด็กๆ น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะคะ คราวนี้นะคะถึงตาเด็กๆบ้างแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานในเล่ม On Hand นะคะ หน้าที่ 14 นะคะ ครั้งที่ 9 จะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ ให้เปรียบเทียบนะคะ เศษ 9 ส่วน 20 กับเศษ 7 ส่วน 10 ค่ะ จะเห็นได้ว่ายังมีตัวส่วนที่ไม่เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วก็ในข้อที่ 2 นะคะ ให้เปรียบเทียบเศษ 29 ส่วน 36 กับเศษ 5 ส่วน 6 ค่ะ ตัวส่วนก็ยังไม่เท่ากันนะคะ เพราะก่อนจะเปรียบเทียบเด็กๆจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนค่ะ ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆน่าจะพอทำกันได้ แล้วก็น่าจะพอเข้าใจกันบ้างนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ